สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ ผมอยู่ที่ ท่องเที่ยวชุมชนหลวงปู่ทวดนะครับหรือว่า วัดหลวงปู่ทวดนะฮะ หรือวัดวชิระธรรมารามอย่างเป็นทางการที่เราจะขึ้นเหนือ อ่าแล้วก็อยู่ทางซ้ายมือเห็นหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับถ้าเกิดใครมาที่นี่นะครับผมอยากจะขอ เชิญชวนแฟนรายการนะครับลองมาแวะร้าน ขนมคุณยายครับนี่ฮะคุณนกครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าเล่าที่มาที่ไปของร้านสักนิดนึง
ร้านขนมคุณยายของเรานะครับ เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับตั้งแต่ตลาดนี้ยังไม่เกิดยังไม่เริ่มขึ้นมา
ครับครับ
เป็นไปมายังไงเริ่มเดิมทีแรกก่อนที่จะเป็นร้านเนี่ยผมผูกท้ายรถมอเตอร์ไซค์มาขายที่ตลาดแห่งนี้
ฮะ ละ
ตั้งแต่ถนนเนี้ยยังไม่มีหินปูนไม่มีปูนยังเป็นดินแล้วก็มาเป็นลูกรังแล้วก็มาเป็นปูน
คุณคุณนกเป็นเป็นเชฟเองด้วยทำ
ใช่ครับผมเป็นคนทำขนม
อ้าวมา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 ดูหน่อยมาดูหน่อยมีอะไรบ้าง
มีขนมถ้วยฟูน้ำตาลสดครับ
อะไรนะครับ
ขนมถ้วยฟูน้ำตาลสด
ถ้วยฟูน้ำตาลสดน้ำตาลสดจริงๆเลย
ใช่ครับเป็นน้ำตาลโตนดสั่งวัตถุดิบมาจากสิงห์บุรี
โอ้โหน่าทานมาก
มาจากอำเภอท่าช้าง
นี่เป็นของที่ชอบของผมเลย
ครับ
อันนี้น้ำ
และ ขนมตาล
ขนมตาลนี่ตาลที่ไหนครับ
เป็นเนื้อตาลแถวบ้านเราเนี่ยครับผมเอ่อจะมีชาวบ้านในยีมาส่งคนแก่ๆ
อืม อืม
เราก็จะรับมามาทำเอง
แล้วก็นึ่งที่นี่เลย
นึ่งที่บ้านของพวกนี้ต้องใช้ความเย็น
นึ่งที่บ้าน อ๋อ
ใช่ครับก็จะมีข้าวเกรียบปากหม้อครับ
ของโปรดผมเลยโอ้โหนี่
อันนี้ทำที่ร้านครับนี่หม้อ
นี่เลยนะฮะ
ของเราหม้อใหญ่ครับหม้อยักษ์หม้อใหญ่
อ่ะเปิดเปิดเปิดหน่อยเปิดหน่อย อันนี้ทำสดสด
ใช่ครับแต่ตอนนี้ดับเตาไปแล้ว
โอเคครับอันนี้ก็ของโปรดผมเลยขนมเปียกปูน
ก็จะมีขนมเปียกปูน โบราณนี่จะเป็นมะพร้าวเผาดั้งเดิม
ใช่
เพราะว่าเป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่ายมีอยู่ที่ตามหมู่บ้านชุมชนทั่วไป
ครับ
แล้วก็ขนมเปียกปูนใบเตยอันนี้ทำรองรับสีดำเผื่อคนที่ไม่ชอบสีดำ
ฮะ อ่า
ก็จะชอบทานใบเตยหอมๆ
สนนราคาเท่าไหร่กล่องละเท่าไหร่ทั้งหมด
ทุกกล่องเนี่ยยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทนะครับอ่ะฝากร้านกับช่อง
ใช่ครับ
YouTube ชีพธรรม คำวิเศษได้เลยครับ
ฝากร้านนะครับร้านเรานะครับเป็นร้านขนมสูตรคุณยายนะครับตั้งอยู่ที่พุทธอุทยานมหาราช จังหวัดอยุธยานะครับกิโลเมตรสี่สิบสี่นะครับ เดินเข้ามานะครับผมจะอยู่ข้างด้านในนะครับเดินเข้ามาเรื่อยตลาดนี้น่าเที่ยวน่าชมครับผมฝากด้วยนะครับ
ฝากเบอร์หน่อยเผื่อใครถาม
เบอร์โทรศัพท์นะครับผมศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด เก้า สี่ สาม แปด ศูนย์ครับ
ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ